สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีฮงนะครับ ISUZU ทอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้อีฮงมาแนะนำตัวน้ำมันเกียร์ ZF นะครับ เนื่องด้วยปัจจุบันนี้รถบรรทุก ISUZU เราเนี่ยมีการใช้เกียร์ ZF มากขึ้น ในตัวหัวลากในตัวรถพ่วงนะครับ ก็เลยจะมาบอกวิธีการเลือกที่ถูกต้องนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นน้ำมันเกียร์ ZF เลย ยี่ห้อ ZF เลยนะครับ ZF Eco Fluid นะครับ จะเป็นเบอร์ 75W80 นะครับ และที่สำคัญตัวนี้จะ long date มากเลย จะใช้งานได้นานนะครับ ก็คือ 240,000 กิโลเมตร หรือ 2 ปีเปลี่ยน 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ recommend เลยนะครับ ใช้สำหรับเกียร์ ZF เท่านั้น ถ้าท่านใดไปเติมน้ำมันผิด จะมีปัญหากับการรับประกันได้นะครับ น้ำมันตัวนี้ราคาลิตรหนึ่ง500 บาท นะครับ แต่แลกกับการที่ ใช้งานได้ยาวนาน 2 ปีหรือ 240,000 กิโลเมตร ถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้ และที่สำคัญนะครับ น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันของแท้ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำมันแท้ตีเพชรครับ นี่ยงให้ดูเบอร์เลยนะฮะ นะครับ หรือท่านใดไปซื้อข้างนอกนะครับ ให้ดูเบอร์ตรงนี้ไว้นะครับ ต้องตรงนะครับ เบอร์อะไร เผื่อไปเจอของปลอมเดี๋ยวเกียร์พังนะครับ นี่ของแท้ตีเพชรนะฮะ เป็นน้ำมันเกียร์นำเข้านะครับ ตัวนี้จากต่างประเทศนะครับ แต่หากท่านใดหาซื้อไม่ได้ ติดต่อมาที่เบอร์ยีฮงด้านล่างได้เลยนะครับยีฮงมีราคาพิเศษ ส่งให้ หรือลูกค้าสะดวกเข้ามาเปลี่ยน ก็ใช้เวลาเปลี่ยนไม่เกิน 1 ชั่วโมง เพื่อเป็นการถนอมเกียร์เรานะครับ ยังไงวันนี้ยงฝากขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิปยีฮงนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้สวัสดีครับ